กับสวัสดีคุณลูกศิษย์ของหลวงปู่ศิลาทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้ววันนี้เอ๋เรือนทองมาพบกับพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคลก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า พี่ที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคุณลูกศิษย์ที่มากด้วยบุญบารมีนะคะ ทั้งท่านเจ้าของธุรกิจเจ้าของโรงงาน เจ้าของโรงแรมหรือเจ้าของกิจการต่างๆนานาเลยนะคะ วันนี้เอก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กันอีกเช่นเคย นะคะ แล้วก็พี่ๆที่ฟังธรรมกัน ออยู่เป็นประจำนะคะ อย่าลืมนำธรรมที่ได้นะคะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยว่าขาลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่อย่างมีสตินะคะ ต้องอยู่กันอย่างมีสติกันทีเดียวเลยนะคะ มาวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับพี่ๆทุกๆท่านที่เมตตานะคะ บูชาวัตถุมงคลไป นะคะ วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่ก็ร้อนแรงอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเฮงกันไม่หยุดเลยนะคะ หลายๆท่านนะคะก็ ขอได้นะคะ แล้วก็โทรมาเล่าให้ฟังนะคะ คือสิ่งที่เราขอเราต้องเกิดจากความศรัทธาของเราก่อนด้วยนะคะ เราขอไปแล้วเราอย่าขอเกินกำลังเนาะ เพราะว่าหลวงปู่ต้องช่วยคนทั้งโลกนะคะ รายการแรกเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ รูปหล่อลอยองค์ของหลวงปู่รุ่นบาทเงินล้านนะคะ รุ่นนี้ก็ ร้อนแรงไม่เบาเลย แล้วก็มีประสบการณ์แล้วด้วยนะคะ มีประสบการณ์แล้วด้วยนะคะ ผิวกำลังลุ้นลุงลุ้นลุงเลยนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ เนื้อเมฆพัดเนื้ออันปาก้าหาไม่ได้แล้วนะคะ หมดเป็นที่เรียบร้อย มีอุดมวลสารนะคะ อุดมวลสารของหลวงปู่ด้วย แบ่งบูชาที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น รายการต่อไป เป็นผ้าผงนะคะ ผ้าผง ขุนแผนปลาไหลเผือกนะคะ รุ่นนี้ออกพร้อมกับ เหรียญ ขุมทรัพย์เศรษฐีนะคะ เหรียญยี่กอหงนะคะ ออกพร้อมกันเลยพิธีเดียวกันนะคะ ขุนแผนปลาไหลเผือก เป็นพระขุนแผนที่มีความเมตตาสูงมากนะคะ แล้วก็มียันปลาไหลเผือกนะคะ ยันปลาไหลเผือกนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความราบรื่นนะคะ เงินทองไหลมาไม่มีการหยุดเลย จับเท่าไหร่ก็ไม่อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเอาอะไรมาล้างไว้ก็ไม่อยู่ ด้วยความลื่นของปลาไหลนะคะ แล้วก็เป็นยัน ปลาไหลเผือกด้วยนะคะ ตรงนี้ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี้เป็นผงกรรมฐานของหลวงปู่เนาะ ผงกรรมฐานของหลวงปู่เจิมไว้ ตรงนี้แล้ว แล้วก็มีลานเลขนะคะ มีลานเลขทุกองค์เลย ขุนแผนปลาไหลเผือกมีลานเลขทุกองค์นะคะ มีตะกรุด อันนี้เป็นตะกรุดทองแดงนะคะ ตะกรุดทองแดง แบ่งบูชาที่ ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับรอบเดือน อ่า วันพิเศษนะคะ วันแม่เนาะ วันพันปีหลวงเนาะ ใครที่ปิดมาก็แจ้งว่าของเดือน อ่า ขอพิเศษของวันแม่นะคะ ก็จะได้ในราคา ห้าพัน บาทไปเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาสองบารมีนะคะ พระปิดตาสองบารมี หลวงปู่ศูนย์กับ อ่า หลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่ศูนย์กับหลวงปู่ศิลา มีเลเซอร์นะคะ เลเซอร์ อ่า ลายมือหลวงปู่ด้วย มีเลข run number ใต้ฐานนะคะ ชัดเจน ชื่อหลวงปู่ศูนย์ชัดเจนนะคะ มียันด้านหลังแบบนี้ เป็นเนื้อเมฆพัดเนาะ ผิวลุ้งๆเลย รายการนี้แบ่งบูชาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รายการต่อไป รายการนี้นะคะ พญาเต่ามังกร พญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นรวยล้านล้าน ของหลวงปู่ศิลานะคะ เนื้อทองแดงผิวลุ้ง นี่เลย ผิวสวยมากนะคะ ผิวสวยมาก ข้างหน้านี่เป็นรูปหลวงปู่นะคะ เป็นรูปหลวงปู่ อ่า หลวงปู่อุ้มพระ อ่า อุปคุตนะคะ น่าจะเป็นพระอุปคุตนะคะ แล้วก็มียันคำ อ่า คำมงคลของภาษาจีนนะคะ มีทั้งหมด อ่า สี่ขาเลยนะคะ สี่ขาของพญาเต่า แล้วก็มีตัวเขาเรียกตัวหนังสือตัวตรงกับตัวกลับนะคะ อ่า ตัวตรงกับตัวกลับ ความหมายก็คือโชคลาภแล้วก็เงินทองมีเข้ามาทุกด้านทุกทิศทุกด้านเลย นะคะ ใน อ่า ตัวหนังสือที่มีตัวตรงกับตัวกลับ เนาะ รุ่นรวยล้านล้านนะคะ รวยล้านล้าน ประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์ ข้างหลังนี้ก็มีมวลสารของหลวงปู่นะคะ มวลสารของหลวงปู่นี่ก็จะมี อ่า เป็นพวกเล็บขนนะคะ เล็บขนแล้วก็โลหิตเนาะ โลหิตก็ได้จากการบริบาล การรักษานะคะ การ อ่า เจาะไปหาค่าไตนะคะ แล้วก็มีตอกสอรออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ชัดเจน รายการนี้แบ่งบูชาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ต่อไปใครที่กำลังมองหาพระผงนะคะ รุ่นรวย อ่า รุ่นเก้ารวยนะคะ เก้ารวยออกปีหกสี่นะคะ อันนี้ออกที่วัดโดยตรงเลยนะคะ ออกที่วัดโดยตรง ข้างหน้าเป็นพ่อพระใส แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นหลวงปู่ศิลา นะคะ อันนี้ออกวัดโดยตรงเนาะ ใครที่กำลังมองหา อ่า รุ่นที่ออกจากวัดโดยตรงนี่เลย ออกที่ วัดโพสีสะอาดนะคะ มีมวลสารรู้สึกว่าจะมีแม่แร่เหล็กน้ำพีผสมอยู่ด้วยนะคะ เท่าที่ได้ศึกษามาเนาะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นเก้ารวยนะคะ ก้าวไปทางไหนก็รวย ใครอยากรวยนะคะ ก็ให้บูชาวัตถุมงคลรุ่นเก้ารวยไปติดตัวไว้นะคะ รายการต่อไป ที่ระลึกงานกฐินปีหกหกนะคะ ที่ระลึกงานกฐินปีหกหก อันนี้ออกที่พระธาตุหมื่นหินโดยตรงนะคะ วัดที่หลวงปู่เป็นเจ้าวาดนะคะ อยู่ที่พระธาตุหมื่นหินนะคะ รายการนี้ออกวัดโดยตรงเลย ผิวสวยมาก เป็นลมดำนะคะ ลมดำ มีต่อโค้ดพระธาตุตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีรันเลขสองห้าเก้าห้านะคะ เลขแห่งความสุขเนาะ ที่ระลึกงานมหากฐินนะคะ งานกฐินนี่ก็หนึ่งปีจะมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ทอก็คือออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็เป็นรูปพระธาตุ รายการนี้นะคะ แบ่งบูชาที่ สามพันเก้าร้อย บาท ใครที่กำลังจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลย พระของหลวงปู่นี่ค่อนข้างหายากแล้ว นะคะ พระแท้ค่อนข้างหายากมากแล้ว รายการต่อไป รายการนี้เป็นงานพุทธศิลป์นะคะ เป็นงานพุทธศิลป์ ไหว้ครูนะคะ ไหว้ครูปีหกสี่ วัดโพสีสะอาดนะคะ ไหว้ครูปีหกสี่ ขออนุญาตเอาออกจากถุงเนาะ จะได้เห็นความงดงามขององค์พระ งานพุทธศิลป์ก็จะสวยงามงดงามแบบนี้เนาะ ปีหกสี่นะคะ ปีหกสี่ สวยมาก ผิวกำลังขึ้นลุ้งเลย มีรันเลขด้วยนะคะ มีรันเลข หนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะคะ มีรันเลขให้ทุกเหรียญนะคะ ไหว้ครูปีหกสี่ ถ้า ไม่มีรันเลขแสดงว่าไม่ใช่นะคะ มีไก่แสดงให้เห็นถึง ความขยันนะคะ มีอยู่มีกินคุ้ยเคียอยู่ตลอดเวลา มีความหมายดีนะคะใน ในเหรียญนี้นะคะ ปีหกสี่ เห็นไหมคะ ชัดเจนเลย องค์จริงยิ่งสวย รายการนี้นะคะ แบ่งบูชาที่ สามพันเก้าร้อย บาท ใครๆที่กำลังมองหา งานพุทธศิลป์ งดงามมากนะคะ สวยงาม สวยงามจริงๆ เหรียญนี้ยอมรับเลยว่า ออกแบบมาได้สวยมาก ลงตัวด้วยนะคะ เหมาะที่จะเอาไปขึ้นคอ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น งานพุทธศิลป์เนี่ยจะค่อนข้างหายากนะคะ หายากมากๆด้วย รายการต่อไปพระปกนะคะ องค์เล็กๆนะคะ ใครที่ชอบองค์เล็กๆนะคะ เอาไปเลี่ยมเป็นสามห่วงก็ได้นะคะ สามห่วงเอาไว้ตรงกลาง เนาะ เลี่ยมขึ้นคอสามห่วง เอาไว้ตรงกลางนะคะ เป็นพระปกมะขาม รุ่นแรกเนี่ยจะข้างหลังจะเป็นยันเหนือดวง แต่ว่ารายการนี้เป็นรุ่นสอง รุ่นสองข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นชื่อหลวงปู่ตั้งแต่ที่หลวงปู่เป็นมหานะคะ หลวงปู่มหาศิลา พระนาคปกก็ครอบคลุมในทุกๆด้านทุกๆเรื่องอยู่แล้วเนาะ รายการนี้แบ่งบูชาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีไม่มากแล้วนะคะ รายการต่อไปใครที่กำลัง อ มองหาวัตถุมงคล เกี่ยวกับ คดีความต่างๆ หรือเกี่ยวกับคู่แข่งนะคะ นี่เลย แมงผู้คำ แมงผู้คำออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินโดยตรงเลยในงานพระทายข้าวเปลือกนะคะ รายการนี้ แมงผู้คำเนี่ย มีประสบการณ์แล้วนะคะ จากลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่เลยนะคะ เล่าประสบการณ์ให้ฟัง ชนะความตอนแรกก็ เหมือนจะแพ้ละ เตรียมตัวละ เตรียมตัว คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องได้ติดคุกแน่นอนนะคะ แต่ ด้วยแรงอธิษฐานแล้วก็บารมีของแมงผู้คำนะคะ ของหลวงปู่ศิลาเนาะ ตรงนี้ตอกไว้ว่าหมื่นหิน พี่เขาเล่าให้ฟังว่าก็ กำแมงผู้คำที่ขึ้นคอไว้นะคะ แล้วก็อาราธนา ขอหลวงปู่นะคะ ขอหลวงปู่ ปรากฏว่า คดีความพลิกนะคะ กลายเป็นตัวเองหลุดคดีนะคะ พ้นคดี อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องจริงเลย โอ้โห สุดยอดเลย เลขสองตัวห้าศูนย์ เลขสองตัวห้าศูนย์นะคะ โหเลขสองหลัก รีบๆเลยใครที่ กำลังคิดว่าจะบูชาหรือไม่บูชาดีนะคะ รายการนี้เลยเลขแค่สองหลักด้วยนะคะ เลขห้าศูนย์ แมงผู้คำนะคะ เลขห้าศูนย์ รายการนี้แบ่งบูชาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ไม่แน่ใจว่าถูกราคาหรือเปล่า รายการต่อไป รายการต่อไปใครที่กำลังมองหาพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จสองบารมีหลวงปู่ศูนย์กับหลวงปู่ศิลานะคะ มีแบ่งนะคะ มีสามเนื้อเลย มีสามเนื้อเลยนะคะ รายการนี้แบ่งที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกเนื้อเลยนะคะ ทุกเนื้อเลย เดี๋ยวเอกแกะให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะเขียนไว้ว่า สองบารมีนะคะ สองบารมีมหาลาภ สองบารมีมหาลาภนะคะ หลวงปู่ศูนย์กับหลวงปู่ศิลานะคะ แล้วก็ใต้ฐานก็จะมีเลขแบบนี้ด้วย นะคะ จะมีเลขตอกไว้ด้วย เป็นพระสมเด็จโพย้อยนะคะ โพย้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เดือนสิงหามีโปรโมชั่นนะคะ ปิดสองรายการฟรีค่าจัดส่งให้นะคะ แล้วก็รายการต่อไป รายการต่อไป เป็นเครื่องรางบ้างนะคะ เครื่องราง รายการนี้เป็นอ่าเหล็กไหลนะคะ เหล็กไหลแล้วก็มีเบี้ยแก้นะคะ ครบจบที่เส้นเดียวเลย เอาใส่ข้อมือนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหล็กไหลแล้วก็มีเบี้ยแก้ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินเนาะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตะกรุดข้อมือรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ รุ่งเรืองเฟื่องฟู รายการนี้แบ่งบูชาที่ ห้าร้อย บาท เป็นตะกรุดนะคะสำหรับใส่ข้อมือ ตะกรุดสำหรับใส่ข้อมือนะคะ หลายๆท่านไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนก็ใส่ข้อมือได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นเหล็กไหล เหล็กไหลข้อมือเหล็กไหลนะคะ ออกที่ธรรมอุทยานนะคะ ของของของพระธาตุหมื่นหินหมดไปแล้วนะคะ ที่มีเลเซอร์ที่เม็ด อ่าที่มียันติดเม็ดเหล็กใสนะคะ หมดไปแล้วเนาะ รายการนี้แบ่งที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มี หินหยกนะคะ หินหยกแบบปรับได้นะคะ อันนี้จากพระธาตุหมื่นหินนะคะ หินหยกแบบปรับเล็กใหญ่ได้นะคะ ข้อมือเด็กข้อมือผู้ใหญ่ผู้ชายใส่ได้หมดนะคะ รายการนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็เบี้ยแก้รุ่นแรกเลยนะคะ รุ่นแรกๆของวัดพระธาตุหมื่นหิน นะคะ นี่เลย ยังมีแบ่งนะคะ ยังเก็บไว้นานๆออกมาแบ่ง เบี้ยแก้ที่มาจากวัดพระธาตุหมื่นหินช่วงแรกๆเลยนะคะ รายการนี้แบ่งที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็มีเบี้ยแก้นะคะแบบผ่าหวาย เลี่ยมผ่าหวายลันเลขด้วย อันนี้ออกที่ธรรมอุทยานนะคะ เฮง รวยเงินทองนะคะเฮงรวยเงินทอง รายการนี้นะคะรายการนี้มีลันเลขด้วย เบี้ยแก้จนนะคะเป็นเบี้ยแก้จน แบ่งบูชาที่เก้าร้อยบาทนะคะเก้าร้อยบาทเท่านั้น แผ่นปั๊มนะคะแผ่นปั๊มนี้เราสามารถเอาไปใส่ตรง หลังหลังภาษีรถยนต์ได้นะคะไปแปะหน้ารถยนต์เราได้นะคะเพราะว่าเขาสามารถแกะออกได้นะคะตรงนี้ จะแกะออกได้หรือจะเอาไปตั้งบูชานะคะก็ได้ ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะรายการนี้แบ่งบูชาที่ หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็น พิธีฉลองพัดยศนะคะ รับพัดยศของหลวงปู่หลวงปู่ศิลาที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ผ้ายัน ผ้ายันรายการนี้นะคะมี มีลงในหนังสือทำเนียบนะคะ ทำเนียบรุ่นนะคะทำเนียบรุ่น ขนาด กระดาษ เอ สี่ นะคะขนาดใหญ่ขนาดกระดาษ เอ สี่ เอาไปใส่กรอบ แล้วก็มีปั๊มตาหลวงปู่แบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้มีลงในหนังสือแบ่งบูชาที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะหกร้อยเก้าสิบบาท กำไลหินหยกนะคะมีมีหลายสีเลย กำไลหินหยก สองร้อยห้าสิบบาทอ๋อแล้วก็มีกำไลแบบนี้นะคะเป็นยางยืดเป็นปีเสียนะคะนี้ออกที่ธรรมอุทยานนะคะ เป็นปีเสียแล้วก็มีภาษาจีนคำมงคลแบบนี้นะคะ รายการนี้แบ่งที่ เบาๆไปเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ค่ะวันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะเอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ